ไม่ นะโมไปไหว้พระนะ เขย่าเลย จะเป็นใบเสี่ยงทาย
อุ้ย อุ้ยย่านมันนะ เร็วเลย ออกมาเลย
อายุ
โบกมือบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
โบกมือบ๊ายบาย ไปได้ไหน
รองเท้าอยู่ไหน นะโมสวัสดีครับ
ครับไหนสวัสดีครับครับทำไงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มินิฮาร์ดดิ
มินิฮัท
โอ้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดทรายรีเฮ้ยโมแมน ศาลกรมหลวงชุมพร นะโมเห็นไหมเนี่ย ใครอยู่ในกล้อง โมครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอ้ย มานี่มานี่มามานี่มาจะได้เห็น
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
จะได้เห็น
หาดทรายรีเนาะ หาดทรายรีกรมหลวงชุมพร
แม่บอกว่า
โอ้ใจเมาเหรอ
แม่บอกว่า
ทำ mini heart สิ
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วก็ไม่แข็งอ่ะ
มาเหง่งอะไรอ่ะ
มันไม่แข็งอ๋อ
หันหัน
แข็งอะไรนะ อุ้ยแม่ไปไหนอ่ะ
ไปไหน
แม่ไปไหนอ่ะ
หลวงชุมพร